คุณคิดว่าคนที่เคยทำงานในธุรกิจเกือบ สามสิบ ปี ผ่านทั้งบริษัทต่างชาติทั้งไทยจีน ยุโรป ญี่ปุ่น มีลูกน้องมากมาย เคยสั่งแต่คนทำงาน แล้ววันหนึ่งจะต้องมาทำงานด้วยตัวคนเดียว โดยใช้เครื่องมือสื่อสารผ่านทางออนไลน์ คุณคิดว่าทำได้ไหมสวัสดีครับ ผมโค้ชชวนนะครับ อดีตเคยเป็นพนักงานบริษัทในตำแหน่งผู้บริหารหลายบริษัท ประสบการณ์ทำงานนะครับ ก็เกือบเกือบสามสิบ ปีนะครับที่เป็นพนักงานบริษัทมานะครับ เมื่อก่อนเรามี comfort zone ของเราเอง เราทำงานนะครับ ใช้ชีวิตที่บริษัทวันๆก็สบายๆนะครับ เป็นฝ่ายบริหาร แต่วันหนึ่งเนี่ยเมื่อหน้าที่การงานของเรานะครับมันตัน มันจำเป็นอย่างยิ่ง ไม่มีคำว่าปลอดภัยอีกต่อไปสำหรับพนักงานลูกจ้างประจำ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมองหาอะไรบางอย่างที่มาทำเอง ผมก็มานั่งค้นคว้าว่า เอ๊ะอะไรที่จะเหมาะกับเราที่สามารถที่จะทำได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น ไม่ต้องใช้ลูกน้อง แล้วก็มีเวลาว่างมากพอที่จะอยู่กับครอบครัว ได้พาลูกพาภรรยาไปเที่ยวนู่นนี่นั่นได้นะครับ ก็เลยมาเริ่มศึกษาเรื่องธุรกิจของการทำออนไลน์ ก็ได้มีโอกาสมาพบกับธุรกิจธุรกิจหนึ่ง ซึ่งเราใช้เวลาศึกษาอยู่สักระยะหนึ่ง ซึ่งเรามั่นใจแล้วว่าธุรกิจนี้ดีตอบโจทย์ แล้วก็ช่วยให้เรามีทั้งรายได้ มีทั้งเวลา แล้วก็มีเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆทั้งหมดเลย เริ่มต้นจากทำไม่เป็น เพราะว่าเมื่อก่อนผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยทำออนไลน์มาก่อน เราไม่มีความรู้ในเรื่องของการทำออนไลน์เลย ก็บริษัทนี้มีเครื่องมือสื่อสาร มีอุปกรณ์ มีสิ่งอำนวยความสะดวก มีโค้ชผู้สอน มีทีมงานที่ดี มีสินค้าที่ดี ตอบโจทย์ของเราทุกประตูนะครับ เรียกว่ามองไปในแง่ไหนเนี่ยตอบโจทย์ได้หมดทุกอย่างเลย เราก็เลยตัดสินใจเข้ามาเรียนรู้ แล้วก็เริ่มทดลองงานการทำงานกับทางบริษัทนี้นะครับ คือชื่อบริษัท MTRIP ทาง MTRIP ของเรานะครับมีผลิตภัณฑ์อยู่ สาม ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องความงามนะครับสองตัวคือเป็นเซรั่มแล้วก็เป็นวิตามินบำรุงผิวนะครับ และพร้อมกันก็คือมีสินค้าอีกตัวหนึ่งคือเกี่ยวกับสินค้าที่ดูแลรูปร่างสำหรับคนที่ชอบในเรื่องของหุ่นกระชับ แล้วก็การมีสุขภาพที่ดีนะครับ สินค้านะครับผมได้ทดลองทั้ง สาม ตัวนะครับกับตัวเองนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยก่อนที่จะทำสินค้าอะไรนะครับ เราจะต้องมีความเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์นั้นก่อนว่ามันดีจริง ตอบโจทย์จริงนะครับ เราถึงจะกล้าทำซึ่งผมบอกได้เลยนะครับว่าสินค้าทั้ง สาม ตัวนะครับที่ผมได้ทดลองใช้มาตอบโจทย์ผมได้ทุกเรื่องนะครับ ก็เลยตัดสินใจทำพร้อมกันเนี่ยผมเริ่มต้นจากไม่เป็นอะไรเลยนะครับ ไม่มีความรู้ทางด้านออนไลน์เลยนะครับ แต่บริษัทมีทีมงานมีโค้ชที่คอยสอนเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำเว็บไซต์ ในเรื่องของการทำโฆษณา ในเรื่องของการสื่อสารในการสร้างตัวตนต่างๆ ทุกอย่างพร้อมหมด เริ่มต้นจากศูนย์ ใครทำไม่เป็นหรือไม่มีประสบการณ์ต่างๆเลย ก็สามารถจะทำได้ ไม่ต้องคำนึงเลยว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ คุณจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงหรือเพศอะไร สามารถที่จะเริ่มต้นได้ ทุกคนสามารถทำได้ขอเพียงมีความตั้งใจในการทำธุรกิจออนไลน์คุณสามารถทำได้ แล้วนอกจากรายได้นอกจากเวลาที่เราได้แล้วเนี่ยเรายังได้เพื่อนในหลากหลายอาชีพที่เราไม่เคยรู้จัก น้องๆ พี่ๆ ทุกคนเป็นกันเองในทีมงานนะครับ แล้วก็เราทำงานไปเนี่ยบริษัทยังมีทริปท่องเที่ยวให้กับเราด้วย ผมชอบมากนะ เราเพิ่งไปเที่ยวที่กระบี่กันมา ก็เป็นทริปที่ฟรีทุกอย่างฟรีหมดบริษัทจ่ายให้หมดทุกอย่างเลย ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราชอบมาก เพราะว่าเราได้เที่ยวสนุกแต่ไม่ต้องจ่ายตังค์ ตรงนี้ก็คือเป็นที่น่าสนใจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบริษัทเนี่ยอย่างที่บอกว่าพัฒนาการของเรานะครับมีไปเรื่อยๆ เรามีการอัปเดตในเรื่องของการทำการตลาดอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าสถานการณ์โลกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ไม่ว่าใครจะมีวิกฤตอะไรต่างๆนะครับ บริษัทเรามีทางออก มีทางช่วยเหลือ มีทางแก้ไข มีคำแนะนำให้กับผู้ที่เข้ามาในธุรกิจตัวนี้ แล้วก็มั่นใจได้เลยว่าเพียงคุณตั้งใจ คุณก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จ แล้วก็เริ่มต้นที่จะมีธุรกิจเป็นของคุณเองได้ หากคุณสนใจนะว่าอยากจะร่วมต้นธุรกิจกับ MTRIP ทำอย่างไร คุณสามารถที่จะคลิกลิงก์เข้ามาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วผมพร้อมที่จะให้คำปรึกษาและคำแนะนำกับคุณครับ ขอบคุณครับ